ดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับต้นกระสัง หรือต้นฮับปุก ก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์เป็น Peperomia pellucida เป็นไม้ล้มลุกขนาดประมาณ 25 เซนติเมตร ลำต้นจะมีสีเขียวใส สีเขียวอ่อนรูปคล้ายรูปหัวใจ มีลักษณะคล้ายๆกับใบพลู ต้นและใบจะมีลักษณะอวบน้ำ ออกดอกเป็นช่อขนาดเล็กคล้ายๆกับ ช่อดอกของพริกไทย ในทางด้านของสมุนไพรจะมีลักษณะตำพอกฝีนะคะ ส่วนใน สมัยเด็กๆเราก็จะเคยเล่นกัน หรือว่าเป็นงานทดลองทางวิทยาศาสตร์ในวัยเด็กนั่นเอง โดยการที่เรานำ น้ำแดงมา แล้วก็เด็ด ต้นที่อวบ แล้วก็เอาจุ่มลงในน้ำแดง การดูดซึมน้ำมันก็จะดูดเข้าไปตรงลำต้นและใบ เป็นรูปหัวใจก็จะมีสีแดงชัดเจน ก็ทำให้เป็นสิ่งที่สวยงามสิ่งหนึ่งในวัยเด็กที่เราเล่นกันนะคะ เล่นสนุกด้วยได้ความรู้ด้วย ส่วนในด้านการนำมาทำอาหารก็จะมีการนำมากินสดลวกจิ้ม แกงอ่อมแกงป่า ผัดกับเต้าเจี้ยวคล้ายๆผักบุ้งนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ใช้ยำเป็นยำอินเตอร์ได้นะคะ แล้วก็ ใบกระสัง หมอพื้นบ้านจะชอบนำมารักษาฝีบริเวณเต้านม แล้วก็ใช้ขยำพอกบริเวณราวๆเต้านม ซึ่งจะสอดคล้องกับการศึกษาพบว่าสารในผักกระสังมีฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ รักษาโรคเริมใช้ลำต้นกระสัง ขมิ้นข้าวสารตำให้ละเอียดแล้วก็นำมาพอกตรงบริเวณที่เป็นรอยของรอยโรค ค้างไว้1คืน แล้วก็ ส่วนในด้านความสวยงามก็จะใช้ใบกระสังผสมน้ำ แล้วก็ชโลมตรงศีรษะทำให้เส้นผมนุ่มสลวย แล้วก็ ส่วนการรักษาสิวก็จะนำใบมาต้ม แล้วก็ ใช้น้ำที่เย็นแล้วนะคะ ล้างหน้ามันจะช่วยรักษาพวกสิวทำให้หน้า สวยสาวเยาว์วัยเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองดูว่า ข้างๆบ้านของท่านมีใบนี้อยู่หรือเปล่า ส่วนมากถ้าเป็นช่วงฤดูฝนจะขึ้นเต็ม เต็มพื้นที่ที่บริเวณที่เขามีเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นพืชที่ขึ้นง่าย เป็นพืชที่อวบน้ำ แล้วก็ถ้าเขาอยู่รวมกันก็จะสวย อันนี้ถ่ายตอนขณะนี้เลย ถ่ายตอนฤดูหนาว ต้นเขาก็จะไม่ค่อยอวบอิ่มเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับ เป็นพืชที่เกิดง่ายขึ้นง่ายตามกระถางขึ้นแซมกับพืชอื่นๆ ก็ลองดูว่า ทุกท่าน มีไว้ในบ้านหรือเปล่าลองใช้ดู การใช้ก็ระมัดระวังนะคะ อันนี้เป็นพืชโบราณที่แต่ก่อนวิทยาการทางการแพทย์ก็ยังไม่เจริญ ชาวบ้านเขาก็หาวิธีการที่จะใช้ชีวิตเพื่อให้รอดจากโรคต่างๆนั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีอะไรที่แบบ อยากแชร์ก็แชร์ได้นะคะ อันนี้เป็นความรู้ที่เราแบบศึกษาพืชใกล้บ้านนะคะ พืชข้างรั้วที่เกิดขึ้นง่ายๆ ก็เป็นต้นกระสังหรือต้นฮะปุนั่นเองในภาษามอญนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย